ฟ้องหย่าคู่สมรสชาวต่างชาติ กรณีจดทะเบียนสมรสในต่างประเทศ ขั้นตอนการฟ้องหย่า 1. นำทะเบียนสมรสต่างประเทศมารับรองในไทย ก่อนฟ้องหย่าในไทย ต้องทำให้ทะเบียนสมรสจากต่างประเทศมีผลตามกฎหมายไทยเสียก่อน 2. เตรียมเอกสารเพื่อยื่นฟ้องหย่า ทะเบียนสมรส แปลและรับรองถูกต้องแล้ว บัตรประชาชน หรือทะเบียนบ้านของฝ่ายไทย ที่อยู่ของคู่สมรสต่างชาติถ้าทราบ หลักฐานประกอบการหย่า เช่น แยกกันอยู่ ไม่ติดต่อ ถูกทิ้ง มีชู้ เป็นต้น เอกสารเกี่ยวกับทรัพย์สินหรือบุตร ถ้ามี อาจต้องใช้ล่ามหรือทนายช่วยในขั้นตอนทางกฎหมาย 3. ยื่นคำฟ้องที่ศาลไทย ยื่นคำฟ้องที่ศาลที่ตนมีภูมิลำเนาอยู่ หากฝ่ายต่างชาติอยู่ต่างประเทศ ศาลจะอนุญาตให้ส่งคำฟ้องไปยังประเทศนั้น โดยใช้ระบบส่งระหว่างประเทศ เช่น ผ่านสถานทูตไทย ผ่านกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ตามอนุสัญญาเดอะเฮก ถ้าประเทศนั้นอยู่ในอนุสัญญา 4. เข้าสู่กระบวนการพิจารณา ศาลจะนัดไต่สวน ฟังพยาน หรือดูหลักฐาน หากอีกฝ่ายไม่มาศาล ศาลอาจพิจารณาขาดนัด หากมีเหตุหย่าตามกฎหมายไทยชัดเจน ศาลจะพิพากษาให้หย่า
ติดต่อปรึกษาทนายเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook สำนักงานกฎหมาย ดร.Disavorabuthlaw